นี่คือพี่ต่ายสมัยวัยรุ่นนักเขียนที่คอยสร้างเสียงหัวเราะให้กับพวกคุณทุกคน ส่วนนี่ก็คือครอบครัวของพี่ต่ายภรรยาลูกๆและเจ้าบิ๊กในปัจจุบันกับอีก ดอกเบี้ย <coughs> เวลาผ่านไปครอบครัวสุขสันต์ของพี่ต่ายก็ค่อยๆขยายใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น บางครั้งก็มีอุปสรรคเข้ามา
ฮะโดนลดเงินเดือนเหรอครับ แย่ละสิ
ยิ่งมีมรสุมชีวิตรายได้ก็ลดลงค่าใช้จ่ายก็ถาโถม
โอ๊ยปวดท้อง ตกบันไดครับ
ไม่ใช่ครอบครัวแล้วล่ะที่โตแต่เจ้าดอกเบี้ยนี่แหละที่โตมากพอขาดสภาพคล่องถึงรับหลายจ็อบก็ยังจ่ายหนี้ไม่ไหวนั่นแหละครับและนี่ก็คือพี่ต่ายในวันนี้
อยากกลับไปปาร์ตี้กินแซลมอนเหมือนเมื่อก่อนไงตอนนี้กินแต่บะหมี่
รู้สู้หนี้ถ้าคุณรู้ก็สู้ได้ตอนแค้นหนี้ต้องชำระ
ทนไม่ไหวแล้วเทวดาเจ้าขาช่วยลูกช้างด้วยเถิด ข้ามาแววว้าวน่าคุ้นๆนะเนี่ยถ้ามาช่วยข้าจากนี่ใช่ไหมเปล่าจ้าเรื่องนี้เทวดาก็ช่วยไม่ได้นะอ้าวโถ ใจเย็นอย่าเพิ่งท้อถึงเทวดาจะช่วยไม่ได้แต่ถ้านายเดือดร้อนจริงๆก็ไปขอเจรจาต่อรองกับเจ้าหนี้ได้นะไหนๆขอดูก่อนว่านายเป็นลูกหนี้แบบไหน ฮ่าฮ่าลูกหนี้แบบไหนก็เหมือนกันนั่นแหละ ไม่เหมือนกันสักหน่อยเพราะว่าถ้าจะเริ่มแก้หนี้ต้องรู้ประเภทหนี้ของตัวเองอัตราดอกเบี้ยและประเมินกำลังก่อนว่าจะจ่ายไหวแค่ไหนจะได้เลือกวิธีให้เหมาะสมลูกหนี้แบบแรกจ่ายไหวแต่ต้องการลดภาระดอกเบี้ยให้ใช้วิธีต่อไปนี้เปลี่ยนประเภทของหนี้จากหนี้ที่ดอกเบี้ยสูงไปหาดอกเบี้ยที่ถูกกว่า
แล้ว7 ปีที่ผ่านมาของเราล่ะ
รีไฟแนนซ์ปิดหนี้เก่าด้วยการย้ายหนี้ไปหาเจ้าหนี้ใหม่ที่เงื่อนไขดีกว่าเดิมเลือกเงื่อนไขธนาคารไม่ถูกเลยน้องแมงสีเขียวก็สวยน้องตาโตแบงค์ม่วงก็ดี
อ๋อ พิจารณาแบบนี้เองเหรอ
ลูกหนี้แบบที่2จ่ายไหวแค่บางส่วนเพราะรายได้ลดลงชั่วคราวลองดูทางเลือกต่อไปนี้ขอยืดเวลาการชำระหนี้ให้ยอดการจ่ายต่องวดเบาลงเขาบอกคนขี้บ่นจะมีอายุยืนงั้นให้เมียผมผ่อนชำระยาวๆไปอีก100 ปีได้เลยครับ
ว่าไงนะ
ขอลดอัตราดอกเบี้ยลดค่างวดหรือผ่อนแบบขั้นบันไดเพื่อลดภาระผ่อนชำระในช่วงที่ขาดสภาพคล่อง ช่วยพาน้องดอกเข้า cardio หน่อยเดี๋ยวผมพร้อมผ่อนตามเงื่อนไขของธนาคารเลยพักชำระเงินต้นจ่ายแต่ดอกเบี้ยไปก่อนพอครบกำหนดพักชำระก็ต้องจ่ายคืนเงินต้นช่วงที่พักชำระไปด้วยนะพักหนี้มันดีอย่างนี้นี่เองพักหนี้กับพักอู้งานมันคนละเรื่องกันเฟ้ยลูกหนี้แบบที่3มีเงินก้อนแต่ไม่พอปิดหนี้ ปิดหนี้จบด้วยเงินก้อนมีเงินสดถึงยังไม่ครบแต่มาขอส่วนลดหนี้ได้ เอาเงินสดมาแล้วช่วยปิดหนี้ให้ที
แต่นี่มันแบงก์กาโม่ทั้งนั้น
ลูกหนี้แบบสุดท้ายจ่ายหนี้ไม่ไหวเลยเพราะเดือดร้อนจริงๆให้ไปเจรจาขอพักชำระหนี้ทั้งต้นและดอกก่อนชั่วคราวเมื่อครบกำหนดจึงค่อยชำระคืนทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยในช่วงที่พักไปด้วย โอ้โหนี่ลดลงไปเยอะกว่าแต่ก่อนอีกทำได้ไงกันเนี่ย Amazing เห็นไหมล่ะว่าพอลูกหนี้จ่ายไม่ไหวเจ้าหนี้ก็พร้อมช่วยเหลือลูกหนี้ตามสมควรนั่นแหละแค่เอาหลักฐานทั้งหมดไปคุยกับเจ้าหนี้แจ้งเหตุผลที่ไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามปกติแค่นี้ก็ไม่ต้องให้เทวดาช่วยแล้วอ้อแต่ต้องศึกษาเงื่อนไขให้ดีก่อนเซ็นสัญญานะ และวิธีทั้งหมดที่บอกไปคือการปรับโครงสร้างหนี้ยังไงล่ะ ขอทวนอีกทีแล้วกัน การปรับโครงสร้างหนี้ต้องเริ่มจากลูกหนี้รู้ประเภทหนี้และสถานะตัวเองก่อน เพื่อเลือกวิธีการให้เหมาะกับกำลัง ในการผ่อนชำระตามที่เล่าไป ปัจจุบันธนาคารแห่งประเทศไทย มีโครงการช่วยเหลือลูกหนี้มากมาย เช่นหมอหนี้เพื่อประชาชน ให้คำปรึกษาเรื่องหนี้โดยผู้เชี่ยวชาญ ทางด่วนแก้หนี้เป็นช่องทางเสริมเพื่อให้ลูกหนี้ขอความช่วยเหลือไปยังเจ้าหนี้ เพื่อขอปรับเงื่อนไขการชำระหนี้ให้เหมาะสมกับความสามารถของลูกหนี้ คลินิกแก้หนี้ช่วยปรับโครงสร้างหนี้เสียบัตรเครดิต และสินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักประกัน กับเจ้าหนี้หลายรายพร้อมกัน ดีจังเลย ถ้าหนี้หมดแล้วคงสบายขึ้นเยอะ ถึงจะหมดหนี้แล้วก็ต้องปรับวินัยกับนิสัยการใช้เงินใหม่ซะ อยากมีอนาคตการเงินที่ดี ต้องเลิกฟุ้งเฟ้อ อย่าใช้เงินเกินตัว รู้จักบริหารเงินทำบัญชีรายรับรายจ่าย วางแผนการใช้เงินอย่างมีประสิทธิภาพ อย่าลืมวางแผนการเงินเพื่อรับมือกับเหตุฉุกเฉิน เพื่อให้ไม่ต้องก่อหนี้ใหม่ในอนาคตโชคดีจังที่แบ่งเงินไปทำประกันสุขภาพไว้ แค้นหนี้แค่ไหนก็ต้องชำระหนี้ให้หมด อนาคตจะได้สดใสเบิก้บาน
เย
พอหนี้หมดเงินเหลือก็พาครอบครัวมาฉลองสักหน่อย
ขอบคุณนะคะพ่อเสาหลักรูปหล่อ
โอ้มาทำอะไรบ้านผมครับเนี่ย
ก็เที่ยวแบบนี้มันประหยัดนี่นาอี